โอ้โห
อิ่มเลยหน่วยเดียว
หอมหวานเลย หอมหวานเลย
หอมหวานจริงๆครับรับประกันครับ
อันนี้มีอีกมี เลลา channel เย้
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel สาระดีๆ หลากหลายแนว หลากหลายสไตล์กับพวกเราครับเรรัน Channel มื้อนี้ผมสิพามาตัดกล้วยหอมใหญ่ครับ คือเก่านะครับเอ่อเครือนี่กะกะคนที่สร้างไว้ก็สิไปส่งเพิ่นนะครับ นี่ครับบ่หลายครับ มีคือเก่าล่ะครับ หาต้นนะครับ แต่ว่าขยายก็สิได้สิบกว่าต้นละครับบัดนี้ปีหน้านี่
อ
ให้ยี่สิบืต้นสิได้อยู่ครับ
ม
ปีหน้าคิดว่านะ ขยายไปเรื่อยครับเจ้าบ่รู้ว่า
สุก ข้าวเชี่ยอีกตั้งหาก
เออสุขาเคียเจ้าบ่รู้ว่าอ่าเพราะจะปลูกหลายแล้วสิได้ขายเดี๋ยวบ่ได้พี่น้องอันนี้สร้างไว้เหมือนแล้วได้เลยพี่น้องครับผมอ่าเดี๋ยวมามือกันครับ ต่อไปมาตัดเนี่ยเนี่ยพื้นที่ไว้เออถือน้ำกัน
มันย่าตัดให้
หนักเด่นน่ะ
โอ้
เอา
โอ้เออเออเออ
พี่น้องเออเอาฉลองให้ยาหนูถือไปเลยโอ้
เออ ฟอนมัน
ย หวีง่ายหักเว้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้
หวีง่ายหัก
ย
ไปตั้งไปตั้ง
โอ้ย
ตัดบ่นี่
ตั้งไว้จ้ะไม่กินเลยโอ้ย
โอ
สว้ยสวยสวย
อ้าวบาทนี่
ถ้าจับตัวนั้นตัวนี้มันมันสิ
อ้าว
จักหวีมา
บาทนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
เอายาถือไปได้ด้วยหัก
เอาเอาเอา
ที่จริงนี่เขาดึงจึ๊กขาดได้เลยเนี่ย
แมน
ก็เป็นยัง
เฮ็ดแบบเราตัดมื้อนั้นน่ะพอดี
กอดไว้โอ้ยนี่แหละนี่ยาไปยาไปจับมันมันเลยหัก
บ่ท่านได้ซื้อแนวตัดอยู่เด้พี่น้อง
โอ้ยงาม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 
ถือกล้วยอีกแล้ว
โอ้ยไปถือกล้วยอีกแล้วตัดจังไดวะโอ้ยไปถือกล้วยเตะแล้ววะโอ้ย
ไปควายยา
อ่ะ
เครือใหญ่หลาย
มันชัวกันเนาะ
เออสวยสวยมากสวยมากสวยเอานี่เอาดำๆออกเลยโอ้
โอ้ย
ยล้นหอดสองหน่วย
พี่น้อง ราคาหลุดแล้ว
โอ้ยจ้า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 
ว่าเป็นยังดอกทีมงานกันสร้างพี่น้อง
อื ม
ลดกันได้
โอ้ยสองหน่วยเลย
อืมหวีนี่งามแรง
หลุดหน่อยเดียวเนี่ยก็ไข่ไปหลุดหอดสองหลุดหอดสองหน่วยนี่อ่ะต้องเอานี่ออก
แต่ตะกี้ยังบานครับก็นี่เนาะแหละเนาะ
อืม
หน่วยนี่งามงามที่สุดเลยนี่เนี่ยวีนี่วีนี่งามที่วีนี่คันว่าโลนแหงสีงามคัก
เอา เอาปาดได้บ่เอา
ได้
งานมันบ่งามพี่น้องว่ามีหยังดอก
วีนี่คัน
เอา
เนี่ยเนี่ย
โอ้
โอ้ยออกมาสองเนาะกูเสียดายเลยดิ
โอ้ขึ้นรูดคักแถงโอ้ขึ้นรูดคักแถง
เนาะ เนาะวีนี่งามที่สุดจะให้รุดไปเรียนขาดวีนี่ก็รุดไปแล้วน้อยหนึงแล้ว
อันนี้ก็สีเหลืออยู่ดิแปดสิบบาทได้ป่ะเลยพี่นั่น
ได้ได้ได้งามหลายแล้วเบิ่งอยู่ตลาดน้อยละ
เอาไปเองมีแต่ว่า L O ดิ L A ขึ้นยับไหนก็ได้
เอาไป เนี่ยเนี่ยขันน้อยขันบ่โลนนี่งามคักป้อมเนี่ยเอาเอาเอาออกซะเนี่ยเอาออก
โชว์ดูโชว์ โชว์เนี่ย
ปาดออก
ครับผมสวยงามครับหวีที่สองครับ
วีนี่งามคักนี่
อันนี้เขาสั่งหมดแล้วเด้พี่น้องเอ้ยดีใจหลายเขาสั่งหมดแล้ว
สาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่
เออ แล้วจิลาก
สิบสี่สิบห้าวีนี่สิบห้าสิบหกหน่วยอู้
โอ้โหอันนี้ยิ่งสวยครับ
สุดยอดเลย
ขนาดว่าบ่บ่งามเลยเนี่ย
บอกทายกลางๆเด้อทายกลางๆเบิ่ง
ขนาดว่าบ่งามโอ้โห
วีวีที่สามนี่สุดยอดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเอา
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยวีที่สาม
เอาตัดตัด
วีนี่สุดยอดเลย
โอ้เหลี่ยคืองามแท้ ฮึ
สุดยอดเลยว่ะ โอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดเลย
เอาหัวล้านจุ่มกันแล้วหัวล้านจุ่มกันแล้วบัดนี้
ยอดเลยอย่าให้ถึงเมื่อกล้วยเด้อครับ
หัวล้านจุ่มกัน
อย่าให้ ถึงเมื่อกล้วยเด้
พี่น้องยากไร
อโอ้
ย้อนเบิดซื้อโอ้ยนั่น
ย เอองะโอ้
โอ้โ
โชว์ไหม
ยสุดยอด
ห
โชว์ไหม
เลยวะ
โชว์โชว์
ปูกันกินปูกันกิน
สาม
อ่ะซิมมึงรสชาตินี่ครับ
สี่
อ่ะ
ห้าหก
โชว์หงายหงายขึ้นดีๆ
ซิมมึง
โอ้สุดยอดสุดยอด
สวยงามครับ
โอ้โห
อิ่มเลยหน่วยเดียว
หอมหวานเลย หอมหวานเลย
หอมหวานจริงๆครับรับประกันครับ
อันนี้อีกนี่อีกนี่ โอ
รับประกันความหอมความหวาน
้ ผู้ใดเนาะสิโชคดีได้หวีนั่น
โอ้โหปีนี้
<laughs> เอาไปทั้งเทิงเอาไปทั้ง
ร้อยหนึ่งไหนวะ
ได้ได้
ได้ร้อยเศร้าก็ได้
ได้ นี่นี่เนี่ยเอาไว้นี่
วีละร้อยเลยสามมัน
เอาไว้นี่ สุดยอดเลย
หอมไหล
หอมอ่ะ
พี่น้องหอมอีหลี
หอมบิลิเลื่อนไปส่งเขาเลยเอาไว้นี่เอาไว้นี้
เพราะว่าปูปูกันนั่น มันพื้นแข็งกวน เดี๋ยวจะเอาใส่หน้า
โอ้ย
น้ำเสียจังเลย
ใส่น้ำแช่ล้างออก
เงี้ยครับเห็นไหนมันคอยสิบ่ซ้ำแหละ
อ้าวนี่น้ำกันเนี่ยงามไร
เอ
อ่ะถ่ายรูปน้ำ
อโอ้ ยสุดยอดเลยวะ
โอ้โห
อันนั้นก็อันอันแรกกับบาท
ได้เปิดใน YouTube เบิ่งเนาะว่าเขาเฮ็ดจังได
ไปตัดอันนั้นมันก็บาดตัวตัดไปตามนั้นบ่ตัดเชี่ยมันเลย
อันไปบากมันเนาะบ่ตัดเชี่ยมัน
โอ้ตาเชี่ยมันบ่ได้เด้อเถอะ
ตัดเชี่ยมันแน่นี่
ยายถือกันลางเด้อยายถือกันลางเด้อ
มันมีเขี้ยเลยดินี่
เออโอ้
มื้อนั้น
สุดยอด
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเรียกตัวนี้
อันนี้ไปบ่มกับงามปูปูวิธีแล้ว
อืม อ่ะอ่ะอ่ะ
มันปันขึ้นใหญ่ปะนี่เพราะได้ตัดออกมา
งามเลยเนาะ <laughs> มันคือ
ป๊า
ไง
ใหญ่ปานนี่วะ
ไงครับไงครับพี่น้อง
อ๋อ
โอ้ยเอาเอา
โอ้ยขาดโอ้ยบ่เป็นอย่างหรอก
อุ้ย ว่าเป็นหยังเอาเอาเอาตัวนี้ออกมันค่อยงาม อืมตัวนั้นออกหวีนี่ไหม
อันนี้เขาเขาจำสิเขาดึงดิขาดจัดเลยเด้อันนั้น
เมียน
แม่มันเป็นแนว
สี
แล้วตัดของ
่
ครับผมผมสั่งแล้วปู
หก แปดสิบหวีนี่ได้สิบสี่หน่วยหวีนี่ได้สิบสี่หน่วย
สิบสามสิบสี่หน่วยประมาณเนี่ย อ๋ออันนี้ยังนี่
มันลน
นี่แม่นยังนี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหวีนั่นเด้
เออให้กิน แค่พี่หลีปูหวานเลย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เงื่อนไรเสน่ห์มามันคือหวานดีแท้
อันนี้มันคือได้หลายกว่า
รับประกันความหอมความหวานครับหอมหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่หอมบ่หวานยินดีคืนเงินครับผมกล้วยหอมใหญ่ครับหอมทองพี่น้องของแท้ เห็นกะ มันสุกคาเครือครับมันเลยหลุดครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็น้ำทรงนะครับผู้สั่งจองนะครับ หวีใหญ่ปานใดหวีครับหวีแรกหวีสองใหญ่ปานใดใหญ่ปานกระด้งผมก็จะขายแค่ร้อยเดียวครับพี่น้อง <laughs> ลดลานลงมาแปดสิบหกสิบครับนี่ครับ โอเคครับผมมือน้ำทรงลูกค้าครับอ่า นี่ครับขายเหมือนแจกฟรีถึงมือผู้รับครับ
คนละเจ็ดหน่วย
นี่ครับ คนละเจ็ดหน่วยมาสั่นขายจากบาทเนี่ยขายเหมือนแจกฟรี
คนละสามสิบบาทคนละสามสิบบาท
สาม สาม แปดสิบบาทพี่น้อง นี่ครับคนสั่งครับ
พี่นิดเจ้าไปเฮ็ดโรตีอ่ะนั่นมาอีกเด้อขนมปังอ่ะ